สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ของคำค่ะ วันนี้เราจะมาดูหน้าที่ของคำสรรพนามกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูมาตรฐานและตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ มาตรฐานและตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องก็คือ ท สี่จุดหนึ่ง ป สามทับสอง ระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคค่ะ สำหรับคำสรรพนามนะคะ เดี๋ยวเราทบทวนความหมายกันก่อนนะคะ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม ทั้งที่เป็นผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่กล่าวถึงนะคะ เพื่อไม่ต้องใช้คำนามนั้นซ้ำอีกค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ คุณย่าเป็นคนใจบุญ ท่านชอบไปวัดทุกวันพระ จากประโยคนี้นะคะ คำว่าท่านเป็นคำสรรพนาม ใช้แทนคำนามก็คือคำว่าคุณย่านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ มันแสนรู้มาก จากประโยคนี้นะคะ คำว่ามันเป็นคำสรรพนาม ใช้แทนคำนามก็คือคำว่าสุนัขนั่นเองค่ะ สำหรับคำสรรพนามนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง และคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงนะคะ สำหรับคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดอย่างเช่น ฉัน ผม หนู เรา ข้าพเจ้า อาตมา คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังเช่น คุณ เธอ ท่าน โยม พระคุณเจ้า และคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงเช่น เขา มัน ท่าน พระองค์ค่ะ ค่ะ คราวนี้เรามารู้จักหน้าที่ของคำสรรพนามกันดีกว่าค่ะ คำสรรพนามนะคะ สามารถทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคก็ได้ และก็สามารถทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคได้อีกด้วยค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ อย่างเช่น ฉันเป็นคนไทยนะคะ ประโยคนี้จะมีคำว่าฉันนะคะ เป็นคำสรรพนาม ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะว่าประธานคืออะไร ประธานก็คือผู้กระทำ ส่วนกรรมก็คือผู้ถูกกระทำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคต่อไปกันนะคะ เช่น ผมกินก๋วยเตี๋ยว จากประโยคนี้นะคะ คำสรรพนามของประโยคก็คือคำว่าผมนะคะ ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะ ไปดูประโยคต่อไปกันนะคะ เราเล่นฟุตบอล ประโยคนี้นะคะ คำที่เป็นคำสรรพนามก็คือคำว่าเรานะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคบ้างนะคะ อย่างเช่น แม่หอมฉัน จากประโยคนี้ คำสรรพนามก็คือคำว่าฉันนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ ฉันชอบเธอ ประโยคนี้นะคะ คำที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคก็คือคำว่าเธอนะคะ เป็นคำสรรพนาม ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ในประโยคนี้จะมีคำสรรพนามอีกคำหนึ่ง ก็คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คำว่าฉันนั่นเอง แต่คำว่าฉันทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ส่วนคำว่าเธอก็จะเป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ ยายรักหนู จากประโยคนี้นะคะ คำสรรพนามในประโยคก็คือคำว่าหนูนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็นำเสนอเกี่ยวกับหน้าที่ของคำสรรพนามเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ